โอ้อ้าวอ่านแล้วเหรอเอ้ยสวัสดีค่ะ วันนี้คือวันที่ 16 มีนา 64ขณะนี้เวลา 10:09 น.เป็นฤกษ์งามยามดีที่เราจะมาทำการอ่านเคมีกันนะคะ พรุ่งนี้เราจะสอบเคมีเป็นการสอบกลางภาคเรียนที่2ซึ่งฉันก็ยังนั่งเรียนออนไลน์อยู่เลยอ่ะก็ยังดีสอบออนไลน์ฉันภาคภูมิใจกับการสอบออนไลน์ วันนี้เราจะมาทำการทบทวนสิ่งที่เรียนไปว้าวก็คือปกติก็ไม่ได้ตั้งใจเรียนนะก็เลยต้องแบบมาทวนจำขอบคุณค่ะนี่ก็เป็นคลิป vlog ที่ 4 5 6 7 8 9 10 ชีวิตประจำวันคือถ่าย vlog นะคะแต่ว่าก็ตัดคลิปไม่เสร็จอะ <laughs> ทุกคนก็เลยก็จะไม่ได้เห็นกันหวังว่า vlog นี้จะเสร็จนะ ก็คือก็เราจะอ่านแค่วันนี้วันเดียวแหละ ไม่รู้จะถึงกี่โมง ก็แนวข้อสอบเคมีก็จะออกทั้งหมด4เรื่องนะคะ เดี๋ยวก่อนก็จะมีเรื่องหัวข้ออุณหภูมิศาสตร์เคมีและจุลศาสตร์เคมี 25 คะแนน 45 นาทีแล้วหัวข้อสมดุลเคมีแล้วก็สมดุลไอออน 25 คะแนน 45 นาทีเหมือนกัน สอบพรุ่งนี้วันที่ 17 มีนา 64 เวลา 9:11 น.เรื่องที่คิดว่าอาจจะเทที่แบบเทนะ เรื่องอุณหภูมิศาสตร์แล้วก็จุลศาสตร์ไม่รู้มันยากหรือเปล่าแต่ว่าไม่ค่อยน่าเรียนปะ <laughs> ไม่รู้อาจจะดูเรื่องเคมีแล้วก็สมดุลเคมีและสมดุลไอออนเป็นส่วนใหญ่นะจ๊ะโอเคไปเริ่มอ่านกัน
Everything you do, it sends me higher than the moon. With every twinkle in your eye, you strike a match that lights my heart on fire. When you're near, I hide my blushing face and trip on my shoelaces. Grace just isn't my forte, but it brings me to my knees when you say hello, how are you, my darling? Today I fall into a pile on the floor. Puppy love is hard to ignore when every little thing you do, I do adore. We're as different as can be. I've noticed you're remarkably relaxed and I'm overly uptight. We balance out each other nicely.
ตอนนี้ เวลา 13:30 น.ค่ะ แล้วเรามาทำดูไอ้พวกนี้กันต่อ
You wear sandals in the snow in mid-July. I still feel cold.
หลัง จากที่เราไปกินข้าวแล้วก็ไปนั่งลงนั่งเล่นเนาะ
We're opposites in every way, but I can't resist it when you say,
อย่าง ยากนะ มันก็ค่อนยากที่ จะ ยากอะนะ ก็คืออะไรอะจะ
hello,
พูดว่าเคมีอะ
how are you, my darling?
ถ้า ดูพวกเฉลย อะไรพวกนี้มันก็เข้าใจอะ
Today I fall into a pile on the floor.
ก็พอเจอโจทย์อะทำไม่ได้ อะ
Puppy love is hard to ignore
ไปกัน ค่ะ
when every little You do, I do adore. Finding words I mutter, tongue tied, twisted, foot in mouth, I start to stutter. Heaven help me, hello, how are you, my darling? Today I fall into a pile on the floor. Puppy love is hard to ignore when every little thing you do, I do
ตอนนี้เราก็ทบทวนเนื้อหาทั้งหมด
adore. Every little thing, ba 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 ba,
ของวิชาเคมีเทอมนี้เรียบร้อย แล้ว
every little thing, ba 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 ba, every little thing you do, I do adore.
ขอให้พรุ่งนี้ เป็นวันที่เราโชคดีทำข้อสอบได้ วัดดวง